ก็นะครับผมตัวอีเวนต์ เตรียมตัวก่อนอัปเดตนะครับผมตัวของ December Update Preparation Event นะครับสำหรับเดือนธันวาก็มาแล้วเนาะก็คือเตรียมตัวอัปเดตเดือนธันวานะครับ ตัวของเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีอีเวนต์มาเตรียมพร้อมให้คุณได้เตรียมตัวหาของรอสำหรับอัปเดตในเดือนหน้านั่นเองนะครับอีเวนต์แรกที่มาก็คืออีเวนต์ของกิลที่มีของเพิ่มมาขายในร้านค้ากิลกับเพิ่มของที่คุณได้จากการ donate 2เท่านะครับผม ซึ่งอีเวนต์เนี่ยเริ่มวันที่30นะครับผม30จนถึงวันที่6ธันวานะครับผม ของก็เหมือนเดิมอะ ตามนี้เลย4อย่างซื้อได้อย่างละ2ครั้งนะครับผมราคาก็ตามโทเค็นตรงนี้นะครับผม ถัดมาก็คืออีเวนต์เตรียมตัวอัปเดตนะครับผมก็คือเวลาคุณทำ quest ทำอะไรเนี่ยคุณได้เหรียญโทเค็นเก็บไปแลกของตอนอัปเดตมานะครับ <coughs> ตัวของอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์เนี่ยก็จะ เหมือนเดิมอ่ะมันก็คือทำ quest ทั่วๆไปจิปาถะที่คุณเล่นอยู่ประจำอยู่แล้วอ่ะทำเป็นของ ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับผมคุณไม่ต้องซีเรียสว่ากลัวทำไม่ผ่านแค่อย่าลืมรับของก็พอส่วนมากพวกเราจะทำแล้วก็ลืมรับของแอดก็เป็นเหมือนกันนะแบบทำเสร็จแล้วแต่ว่าลืมกดรับใน quest อะไรเงี้ยก็อีเวนต์เนี้ยก็อยู่ถึงวันที่6เช่นกันนะครับผมเริ่มพรุ่งนี้4 ทุ่ม อยู่ถึงวันที่6ธันวาเช่นกันเนี่ย quest มันก็ทั่วๆไปอ่ะใช้ทอง500,000วันหนึ่งใช้เกิน เคลียร์ด่านต่างมิติอันนี้อาจจะลืมกันบ้างแต่ว่าถ้าเกิดคุณ แบบฟาร์มทองเหลือเนี่ยคุณต้องทำอยู่แล้ว10ครั้งเนี่ยอย่างต่ำอยู่แล้ว แล้วก็ใช้พลังงาน101ถ้าเกิดเคลียร์ด่านต่างมิติตะกี้ไปก็เกือบ100แล้วนะครับผมแล้วก็ที่จะลืม สุดท้ายที่ลืมจริงน่าเป็น craft ของในระบบ craft เนี่ยจะลืมกัน ส่วนข้างล่างก็เป็นเหมือนอีเวนต์โบนัสอ่ะมันไม่ได้แบบว่าทำ daily อันนี้คือทำทุกวันนะครับผม daily แต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือทำได้ครั้งเดียวนะครับผม ก็คือตลอดระยะเวลาอีเวนต์เนี่ยรับของในครั้งเดียวนะจ๊ะก็มีแบบเล่นสงครามพันธมิตรเคลียร์บอส ultimate หรือว่า legend ก็ได้12ครั้ง เล่น timeline battle 30ครั้งแล้วก็อัปเกรด comic card 50ครั้งนะครับผมของร้านก็ตามข้างหลังเลย ก็ถ้าเกิดดูจากเวลาเนี่ยปกติแล้วเวลาเราจะดูอัปเดตต่อไปว่าจะมาตอนไหนเนี่ยถ้าเกิดมันมีอีเวนต์เตรียมตัวมาเนี่ยเราจะบวกวันเพิ่มหลังจากที่วันหมดอีเวนต์ของมันสมมติว่าอันเนี้ยคือ วันที่6ใช่ไหมหมดอีเวนต์แสดงว่าอัปเดตเนี่ยน่าจะมาวันที่7นะครับผมวันที่6เนี่ยวันที่หมดอีเวนต์เนี่ยก็คือวันอังคารมั้งถ้าจำไม่ผิด วันอังคารนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาวันอังคารมันหมดอีเวนต์เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ detail อัปเดตที่จะมาในวันต่อมาเนี่ยมาให้อ่านกันแล้วนะครับผม ถ้าเกิดเป็นไปตาม pattern เดิมเนี่ยพรุ่งนี้หรือไม่ก็พฤหัสเนี่ยน่าจะมี sneak peek มาแล้วแล้วก็วันที่5น่าจะมี key art มาให้ดูกันวันที่6ก็เป็น detail วันที่7ก็อัปเดตประมาณนี้นี่คร่าวๆนะครับผมถ้าเกิดดูจากที่ผ่านมานะครับผมเอาเป็นอ้างอิงเนาะ ถัดมาอีเวนต์ใช้ทองมาคืนนี้แล้วนะครับผมวันที่29ก็คือวันนี้เนาะ4 ทุ่มจนถึงวันที่6ธันวาเช่นกันเห็นปะอีเวนต์ส่วนมากลงวันที่6นะครับ ก็เหมือนเดิมใช้ทองตามจำนวนที่เขาบอกได้ของข้างหลัง ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเป็นอีเวนต์ Battle World นะครับผมก็มีเปิด 2 ช่วง ช่วงพรุ่งนี้4ทุ่มถึงวันที่ 3 กับช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 ธันวานะครับผม ก็เงื่อนไขอะไรก็ตามนี้มีสาย speed มีซูเปอร์ฮีโร่ต้องลงนะครับผม มีใช้ผู้ชายลงแล้วก็มีผู้หญิงแล้วก็ตัวที่ต้องมีเลยในทีมก็ตามนี้มีชูริมี Punisher มีกัปตันอเมริกาแล้วก็ Moon Girl นะครับผม ถัดมาก็คือตัวของ ไอเนี่ย ลดราคาในการเปลี่ยนเซตหิน 50% กับมีแจกกล่อง ตัวของหินให้นะครับผมทุกวันใช่ไหม ทุกวัน ก็จะเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 นะครับผมก็คือ login ทุกวันได้ของได้เป็นกล่องสุ่มทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็ลดราคาสุ่ม 50% นะครับผม 2 อย่างคู่กัน ถัดมาก็อ๋ออีเวนต์นี้ถ้าเกิดใครดองอูรูนะชอบใครก็ชอบนะ ถัดมาก็อีเวนต์ตัวของ มันจะมาคู่กัน 3 อย่างก็คือลดราคาในการผสม แร่อูรู 30% นะครับผมราคาทองที่ใช้ 30% จะเริ่มลดวันพรุ่งนี้4ทุ่มถึงวันที่ 7 อันนี้เลยมาหน่อยลดถึงวันที่ 7 นะครับผมแล้วก็มาคู่กันแน่นอนถ้าเกิดลดราคาปุ๊บเนี่ยก็คือเพิ่มในส่วนของตัว โอกาสได้ Odin Blessing กับลดราคาค่าถอดนะครับผม อันนี้เป็นลดราคาค่าถอดจบวันที่ 7 เช่นกันนะครับผม 50% เริ่มวันที่ 30 เช่นกันนะครับผมลดราคาค่าถอด 50% ใช้คิตตันถอดเนาะ 50% แลกอูรู แล้วก็มีเพิ่มโอกาส เวลาผสมแล้วเนี่ยมีโอกาสได้ Odin Blessing เพิ่มถึงวันที่ 7 เช่นกันนะครับผมก็ปกติแล้วเนี่ยสามอย่างนี้มันจะมาคู่กันอยู่แล้วนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ Odin Blessing มาขี้เกียจฟาร์มบอสก็ เอาที่มีอยู่ผสมได้นะครับผม แต่ก็ต้องมีทองหน่อยเพราะจะเปลืองทองนิดนึงเพราะว่าขนาดมันลด 30% แล้วก็ยังเปลืองอยู่นะแต่ก็ ถือว่ามันคุ้มค่าแต่ก่อนแหละแต่ก่อนมันผสมทั้งทีก็อาจจะแบบกักทองไว้หน่อยอ่ะอย่าใช้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้มัน หลังจากที่มันเริ่มมีอีเวนต์พวกลดราคามาคู่กันก็เลยเริ่มง่ายขึ้นเริ่มประหยัดขึ้นนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันเผื่อโชคดีได้อูรูมาไว้ใช้ไว้อะไรได้ Odin Blessing มาใช้หรือไม่ก็เอาไปเป็นตัววัตถุดิบในการหลอมพวกคอลเลกชันพวกตัวของชิวาไคอะไรพวกนี้ได้ ประมาณนี้อีเวนต์ทั้งหมดนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวใครเพิ่มเติมเนี่ยแอดมาอัปเดตให้นะครับผมแล้วก็ฝากไว้กับชาว Future Fight ทุกท่านนะครับผมใครที่ยังงงๆเกมนี้ต้องการแบบว่ากูรูช่วยสอนต้องการ community ดีๆช่วยสอนเนี่ยก็สามารถกด support เพจเราได้นะครับผมเพียงแต่99 บาทเท่านั้นนะครับเราจะคอยดูแลคุณตลอดทั้งเดือนเองนะจ๊ะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย